ทำดีแต่งานเข้า เจนนี่ รัชนก เหมาปลาหมึกเก่งลายพราง เมื่อไม่กี่วันก่อนนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนก ได้เหมาปลาหมึกย่างของเก่งลายพราง ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา พร้อมกับมีการโพสต์คลิปบรรยากาศที่มีคนต่อแถว รอรับปลาหมึกย่างไปทานฟรีๆ แบบแน่นขนัดลงในติ๊กต็อก ซึ่งมีการเขียนข้อความเอาไว้ในคลิปว่า ตลาดแตกเมื่อเจนนี่เหมา แจกหมึกย่างพันตัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เหมาปลาหมึกย่างพี่เก่งลายพราง แจกให้ทานฟรี ตลาดเลียบด่วนรามอินทราแตก ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มอร่อยสมคำล่ำลือ และงานนี้ก็มีคนชื่นชมในความมีน้ำใจ เป็นผู้ใหญ่ของนักร้องสาว ว่าการมีน้ำใจแบ่งปันสิ่งที่ดีงามเป็นกำลังใจให้นะคะ ดีมากๆเลย คนจนจะได้ แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนคอมเมนต์ดราม่าบอกให้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไปเหมาอาหารของร้านอื่นแจกคนบ้าง โดยพิมพ์ว่า ผมว่าไปเหมาร้านคนที่เขาไม่มีอันจะกิน แถมได้ตังค์ได้บุญครับ มาเหมาหมึกร้านเราบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า สิบไม้ก็ดีใจแล้ว มาเหมาขนมบัวลอยบ้างนะคะ เขาอุดหนุนเพื่อนตัวเอง ฟีลเพื่อนอุดหนุนเพื่อนอา น่าจะไปเหมาร้านอื่นที่ขายไม่ค่อยดี เมื่อไหร่จะเหมาเลี้ยงบ้านเด็กกำพร้าหรือคนไร้บ้านบ้างครับ